เฮ้ย อะไรวะ
วัด
ลูม <laughs> ไอ้เหี้ยจมน้ำ
เอานะครับผมทุกคนเลยผมสองชามนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft Lucky Block One Piece นะครับผมที่ผมมากัน6คนนะครับก็มีเฟิร์สอาเรียหนึ่งตี้ใช่เราตั้งกันหนึ่งตี้ครับมีพระมี
หนึ่งตีพอดีอ่ะ
ยอมเวทมีบวชโอ้ใครจะตีบ้างพี่เฟิร์สจะตีเลยใช่ไหม150แล้วจะตี
เออใช่จุติแล้ว
โอเค จะตีตัว
ไปบอส
ยูนิ
หนึ่ง
ไปบอส
โซจุติด้วยนะเว้ย
โอเคนะครับผม
เฮ้ยวันนี้มีมนุษย์อวกาศคนหนึ่งเว้ย
อ้าวทำไมตี พี่เฟิร์สไม่ได้
เกมโมศูนย์ดิเดี๋ยวค่อยเกมครับผม
เออ
โอเคครับซึ่ง
เดี๋ยวค่อยเก็บหมดศูนย์แล้วกัน
วันครั้งนี้นะครับผมเราจะมาลาเปิด Lucky Block แล้วและตี Ender Dragon นะครับผม3ตัวนะครับในโลก The End นะครับผม
สามตัวเลยเหรอครับ
3 ตัวเลย
สามตัว
โอ้โห
เดี๋ยวไปหาจุดเปิดก่อน
โอเค ถ้าเกิดพร้อมครับก็ซีซั่นนี้ขอให้ทุกคนโชคดีซีซั่นนี้ชนะแน่นอน
แน่นอน
อุ้ยอุ้ย
เปิดเปิด เปิดแล้วได้อะไร
อุ้ย
โอ้
โอ้เพชรอยู่ข้างบนนะผม
อุซบ
หมวกฟางด้วยไอ้นี่อะไรอ่ะ
ได้ยานี่หว่า
เฮ้ยเอา
Evil Potion
เดี๋ยว ลูฟี่จะไปเป็นทหารเรือแล้ว
หุย
โอ้ย
ได้ผลโอเปโอเป
อะไร ผลอะไรพี่โอเปมันเป็นผลแล้วนะคือแบบ ลอยสัตว์
แก้ดิ
โอ้โห
โอ้โห
อัลโหล
หนึ่ง
แก้เลยแก้เลย โอ้ได้ของลัคกี้
เฮ้ย เจอแล้ว
เปิดต่อเฮ้ย ได้ผลโกโมโกโม
รอบได้โกมิคุมุแล้วเหรอ
<laughs> เออได้แล้วเนี่ยเฮ้ยได้
เฮ้ย
ไอ้ดาบของบลูกว่ะ
จับปุ๊บ
ได้ดาบโจรสลัด
เนี่ยได้ดาบบลูก
เฮ้ย
เฮ้ย
ดาบโอ้โห
ทันเดอร์อะไรวะเนี่ย
ปึ๊บ
วะ
ทิ้งนี่ทิ้งทิ้งทิ้ง
เฮ้ยผมก็ได้ดาบบุ๊กอ่ะพี่ว่า
กางเกง โอ้โห
เมละนี่อะไรนะ
ฮะ
ได้ผมซันจิ
เมละ
ไม่ได้ผลเอสอะของเอส
เอ้ย
เอา
มีดาบแล้ววะเนี่ย
ปล่อยไง ปล่อยไงวะ
ดาบโคโมด
โห
ก็แค่
คืออะไรวะ
ได้ดา
ดาบโคโดโมะ
อะไรโคโดโมะ
บโคโดโมะโอ้
เนื้อ
ว้าว
ชุดเพชรเฮ้ยใครโดนอะไรใครโดนอะไรอุ้ยได้ดาบ
อะไร
โอเค
อะไรอ่ะโอ้ได้ดาบมีฮอก <laughs> เออ
เฮ้ยเดี๋ยว
เนี่ยดาบมีฮอก
ลุงวอกโยมิโยมิคือใคร
ฮะ ใครวะไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยมันคือผลอะไรวะ
Hero Potion
แล้วคือผมเล่น
Water เดียว เดล Water เดลคืออะไรวะอ๋อ
อะไรวะเนี่ย
ปึ๊บ
วางน้ำหุ้ยซอมบี้ยักษ์โอ้กล่อง Golden Apple ได้ชุดโซโลเฮ้ยผลอะไรวะนั่นอ่ะ
อ๋อเมลา
เอ้ยได้ผลโยมิโยมิ
มีที่ขุด
ยังไม่มีผลแล้ววะ
คือไพเรตไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ผลผู้เหรอ
บุ๊ก
อ๋อผลในบลูค
มันยิงไงวะเนี่ย
โอ้โหได้แต่ monster อะไรวะเนี่ยเอากล่องยักษ์อีก
มันโอ้โหโอ้โห
โอ้โห
สอง
เอื้อยาอะไรวะเฮ้ยดาบ
ปึ๊บปึ๊บ
ไปแล้วครับ
โอเคแล้วก็เอา
Hero Sword
นี่อะไรวะเนี่ย
Villager ได้มาแค่
เยอะเจ็บป่ะเจ็บป่ะ
3ผลเอง
แม่เนี่ย
สามหลอด
โอเปโอเป
สามหลอดโอ้โหถือว่าแรงอยู่ใช่ป่ะ
โกมุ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 มี5อัน
เฮ้ยว่าผมขอคุมุหน่อยว่าขอคุมุหน่อย
โอเปะ โอเปะแม่งก็มีตั้ง 5 อันก็ตกน้ำไปเลย
ปึ๊บปึ๊บ ผมตกน้ำไอ้แย่เอา
โกโลโกโล
<laughs> จมเลย
โกโลโกโล
นี่จะตีกันจริงๆเหรอ
โอ้ยโอ้ยโดนอะไรวะเนี่ยไฟไหม้
อ๋อ
<coughs>
ไหนวะ
แล้วเนี่ยเห็นถึงว่า
อุ้ย
ไม่ใช่นี่มันเนื้อสมอล
ใส่อ๋อโอ้โห
อุ้ย
มีอันสองอันสาม
โอ้ยโอ้ย creeper โอ้ กูบินเลย <laughs> ไม่รู้อ่ะนี่ลองใช้โอเปะแล้ว
จื
เอ้าเดี๋ยวนะทำไมกินไปแล้วมันไม่เห็นมีท่าอะไรให้ขึ้นเลย
เจ้าของกูมาเว้ย
กด X กด C อะไรพวกนั้น
กดตัว C ว่าใช้ท่าใช่
Z อะไรพวกนั้นนะเออ
พี่ไปกด option นะไปกดลง control แล้วพี่ก็เลื่อนลงมาถึงคำว่า One Piece พี่ก็เปลี่ยนลง control
คืออยู่ไหนกันนะคะ
เป็นด้วยครับ
อ๋อ
อ่า
TP มาเลย
TP มาเลยครับผม
XCVB
เฮ้ย
อืม
อะไรวะ
ลูม <laughs> ไอ้เหี้ยจมน้ำ
เกิดอะไรขึ้น พี่พีชื่อเราก่อนแล้วก็ตามด้วยนะ
เอา
ไอ้เหี้ยลูมทีเดียวแม่งบึ้มหมดเลย
เอามาแล้ว
โอ้โหเป็นไงพี่วอปแรงครับ
เอาพี่บ๊อบ
<laughs> แรง
ทีพีมาหากันทำไม
ใช่
ฮะ
ตืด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 
จมน้ำไงเมื่อกี้
ยิงแม่ง
เหี้ย
อันติผมมันทรมานมาก เฮ้ย
สวัสดีเพื่อน
เฮียบ้านเปิดอันติเนี่ย
เคาะ
อะไร
ใช่
ยังเปิดติดอะไร
ลูม
รูมรูมโหรูม
ลูม
รูมรูมเหรอแล้วมึงว้ากูคนเดียวเนี่ยนะ
เออเอากูโดนระเบิดตาย
ระวังนะครับเปิดอันติแล้ว
อ้าว ฉัน กดผิด
โอ้โห
ตายแล้วพี่เพื่อน
มีบานเลย
โอ้โห
เอ้ยผมขอด้วยพี่วอป
เอาอะไรอ่ะโกมุป่ะ
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
ผมจะหมดละ
ตึ๊บ
โอ๊ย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 แมงมุมเหรอ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อุ้ย
นอน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เราต้องธนูอ่ะ
Enderman นี่หว่า
ไม่ผมพี่วอปขอผลกมุกหน่อย
เดี๋ยว
พี่วอปขอผลกมุกหน่อยคนหนึ่งผมเห็นพี่
ไหนมอนอยู่ไหนอะ
วอปขอผลกมุกหน่อยพี่
โอเค
โกมุโกมุเหรอ
อ่ะ นี่ไงให้ไปแล้ว
โอเป็ดเรียกเอ็นเอฟแมน
เว้ย
แล้วทำไมกูหายตัวนี้เนี่ยโอ้
เดี๋ยวครับขอเปิดอันตินะครับผม
มาแล้วกมุตก
ไอชิบหาย
คือเปิดดีเฮ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้โห
โอ้โห
โอ้
อันตีกด
ใคร
แล้วกูก็
อะไรอ่ะ
ทำเลยวะ
ตายด้วยนะ
ulti ผม ulti กด V ครับพี่
อันตีกดวีเหรอ
ulti กด V ชาร์จเสร็จแล้วเนี่ยมึงเจอเนี่ย
โอ้ยไอ้คนแหลก
โอ้โห แหลกโคตร นี่มันต้อง
อะไร Enderman
ทำไมไฟทำไมมีไฟ
Enderman ทำอะไรผมไม่ได้เลยวะ
จะบอกว่าทำไมผมติด
ลูม
เฮ้ยเดี๋ยว
ปึ๊บปึ๊บ
มีคนใช้รูม มีคนใช้รูม มีคนใช้รูม
สู้ยังไงวะเนี่ย
สู้ยังไงอ่ะ
ลูม
สู้อะไร
อุ้ยอะไรอ่ะโอ้โหมีคน
พังทุกอย่างให้หมดเลย โอเคพังทุกอันแล้วพังทุกอันแล้วอุ้ยตายตก
<laughs>
นี่แหละไม่รอด หาย
โอ้ย
มีใครมีธนูหรือว่าอะไรเหรอ
ไม่ อโน infinity ยิงไม่มันไม่มีอ่ะ ไม่มีลูกหนู
2
ไหนเนี่ย
1ปาร์ตี้
ตีกับพ่อมึง แหลก
<laughs>
สัตว์ตายเฉยเลย
คือ สงสัยอยู่คือทำไม
โอ้ย
ไปเกิดในนั้นเหรอ
Ender Dragon อยู่ไหนอยู่นี่อยู่นี่
ไม่เราต้องทีมาเอง
Ender Dragon ไม่ชอบมุดดินไหนสัตว์
เออมันจะมุดไปไหนวะเนี่ย
เออมันชอบมุดดิน
มุดไปไหนละ
อยู่ไหนวะ
ว่า
มันมุดหลบไฟฟ้าผม
ฮะ
อยู่นั่นมาพี่วับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่วัดใจเย็นพี่วัดใจเย็นผมออกจากรูมก่อนออกจากรูมก่อนไม่เอาไม่อยากยุ่ง
เออเฮ้ยโดนอะไรเนี่ยใครไม่มีแล้วใครเปิด
ว่าพี่วับ
slow วะเนี่ย โอ้โห
Slow beam
เออใครมันใช้
ผมชอบพี่วับ
slow beam เนี่ย เฮ้ยนี่มันผลเมละเมละ
อะไรอ่ะ
ใครมันยิงวะ
อะไร
ใครยิงเหรอวะ
อาเรียปะเนี่ยใครมันยิงผล slow ใส่ฉันโคตรหนืดเลย
โอ้ย slow โคตร slow อะ
ใครยิงสโลบีมวะ ทำไมมันแหลกกับเหี้ยอะไรเนี่ย
กันไว้ <laughs>
เฮ้ย
โอ้ยมังกรอยู่นู่น
โอ้ตายสองคน
โอ้โห
แหลกโอ้ย
เดินตัวกด
โอ้โอ้โอ้
S ก่อนกูกด S ก่อน
แล้วมังกรอยู่ไหน
นี่ไงมังกร
เออผมอยากรู้เหมือนกัน
อ้าวไม่มุดดินมาอีกแล้ว
นี่
เคมาเถอะ
กูกด S ก่อนนะ
มันมุดดินตลอดเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห โอ้กูรู้แล้ว
พ่อมึง Ender Dragon สัตว์
พ่อมึงกันแต่ก่อน
เอาเดี๋ยว นี่
ไม่ใช่พ่อมึง Enderman พูดผิด
มันจะมุดไปไหนเนี่ย
โอ้ย Enderman เฮียพ่อ
Ender Dragon ตายแล้วจบแล้วเย้
จบแล้วเย่
เย
จบ่แล้ว
จบ
จบแล้ว
ตบมือปรบมือปรบมือ
อุ้ยขอโทษค่ะ ตีผิดตัวหัวมือ
คือจบเถอะ
ตีผิดตัว
ตีผิดตัว
What the fuck
ขอโทษค่ะ
ตูม
เฮ้ยไอ้วันอะไรเนี่ยเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
นั่นนี่ the fuck
อะไร
What the fuck
เดี๋ยว
พอ
อยู่ไงสุดเลย
กูเลิกเล่นกูเลิกเล่นแล้วพอครับ มีอะไรสาระหายเนี่ย มีสาระเขาบ้างไหมเนี่ย ที่จะมีสาระสักวันก็ไม่มีนะ
โอ้ย
แล้ว
โทษค่ะ
มึงคิดว่ามีสาระเล่นเกมเนี้ย <laughs> ตอนเนี้ย
สาระเลย
ว้าว
ไม่ เดี๋ยว
มีสาระเลวพี่เอาป่ะ โอเคครับรับพิมพ์นี้จบไปนี้ครับผมและสาระที่มาเลยโอเคซีเกม
โอเคค่ะ
ใช่
บาย
ครับเจอกันแล้วผมบาย
เออ
บายทับแม่งมาด้วย
สวัสดีค่ะ
อยู่ในเบาหวานครับ
ครับผม
วอร์มวอ